สวัสดีครับกลับไปกับสวัสดีครับกับเพชรพิกวิดีโอครับวันนี้เราคาเฟ่อะไรเนี่ย SpaceTime SpaceTime เปิดตั้งแต่ วันจันทร์ปิด เปิด9:30 ปิด 5 โมง เย็น นะครับ แล้วคราวนี้ร้านของเขานะครับแล้วก็มีของตกแต่งนี่ Cry Baby Cry Baby ทำไมเอา Cry Baby ไปใส่ในอีนี่อะ ไม่ยอมฟังพ่อแม่ใช่ไหม <laughs> ดี Go down. Let's go down. Go down. ถึงยัง Good day coffee start with and you ใช่ไหม Hi.
มาแล้วมาแล้ว
ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พร้อมนะครับ